ำมาให้เอ็มน้ำตัว
และแล้วก็ออก ออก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 มาแล้
หนึ่งออกจากทุนปล่อยช่องสองลำในขณะนี้ครับฝนก็โปรยบนดินเข้ามาอีกแล้วสาวน้อยปิยฉัตรจากบ้านเหนืออำเภอเขมราชสำหรับปีนี้จะทำการเสงเรือเหมือนกันประเภทว่าสามฝั่งโขงเอาละเว้ยสาวน้อยปิยฉัตรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งตรงข้ามเพชรนำชัยร่องน้ำแดง
ว
จะได้หรือไม่ได้ ตาดูดีในเที่ยวนี้เพชรนำชัยเพชรนำชัยอะไรมันก็จะเกิดก็เกิดเอาละเว้ยนายหัวนายหัวไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่คนธรรมดาเป็นทหารเอาละเว้ยจ่ามาบทขยี้จี้กันมาละเว้
หมดขยี้มีอันขึ้นมาแล้วว่าเพชรอับไทยต้องการจับฉลากเพราะว่าขวาหมานมากับดวงเพชรนำชัยมากับดวงวันนี้มาดูที่ว่าถ้าเที่ยวนี้จะอาศัยดวงได้หรือไม่เมื่อเมื่อสาวน้อยปิยะฉัตรไม่แข็งเลยไม่แข็งเลยเรือตอนนี้ก็พุ่งที่พุ่งที่ไอ้เรือพอเรือพอ
ย